สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันจันทร์ที่ 20 มีนาคมนะครับ ก็ เมื่อวันศุกร์นะครับ ราคาเนี่ยได้มีการ break out เรียบร้อยแล้วนะครับ จากที่เราบอกกันว่ามันมีสามเหลี่ยมนะครับ มันมีโอกาสเบรกได้ทั้งทางด้านบนนะครับ แล้วก็ทางด้านล่างนะครับ กลยุทธ์ที่แนะนำไปเมื่อวันศุกร์ก็จะเป็นการ break and retest นะครับ ซึ่งน่าเสียดายนะครับ การ break out ขึ้นทางด้านบนนะครับ ไม่ได้มีการ retest นะครับทำให้หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่ได้เข้าเทรดนะครับ ถ้าเป็นกลยุทธ์แบบ reversal เนี่ย เราต้องรอราคากลับลงมา retest แล้วก็ค่อยเทรด follow ตามเทรนในจุดกลับตัวไปนะครับ ทีนี้ ในสัปดาห์นี้นะครับ การเคลื่อนที่ของราคาเนี่ยน่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับสำหรับทองคำนะครับ มันก็ชัดเจนนะครับ เราจะเห็นว่าในกรอบเวลารายวันนะครับ ราคาเนี่ยมันมีการเบรกนะครับ แนวต้านสีแดงขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นเทรนนะครับ เดิมเนี่ยมันเป็นเทรนอยู่นะครับ เป็นเส้นกดของเทรนแต่เมื่อวันศุกร์นะครับ มันมีการ break out นะครับ จุดที่มันเบรกก็คือแถวแถว1945 นะครับ เบรกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไอโซนสีขาวๆนะครับ ก็จะเป็น clear zone นะครับ เป็น supply zone ที่ถูก clear out ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ ก่อนที่เราจะไปดูในกรอบเวลาเล็กๆนะครับ ผมอยากจะให้เราย้อนออกไปดูนะครับ ในกรอบเวลา week นิดหนึ่งนะครับ week เนี่ยถ้าเราดูกว้างๆนะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ ราคามันอยู่ ในเทรนขนาดใหญ่นะครับ ก็เทรนนี้นะครับลงมานะฮะแล้วก็ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตามเทรนอยู่ เทรนนี่คือเป็นเทรนขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็ดูลักษณะแล้วเนี่ยตามแนวต้านของมันนะครับ มันอาจจะไปได้ถึง 2,130 อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ แต่ทีนี้ มันยังห่างไกลนะครับ ทีนี้มาดูอีกหนึ่งเทรนด์นะครับ ก็จะเป็นเทรนด์ย่อยๆนะครับ เทรนด์ย่อยๆเนี่ยก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับ จุดที่ผมได้กำหนดโซนสีฟ้าขึ้นมานะครับ ลากเชื่อม swing high ของช่วง กรกฎาคมปี 2020 นะครับ แล้วก็ช่วงมีนาคม 2022 นะครับ เราจะมีจุดที่คาดว่าราคาเนี่ยอาจจะขึ้นไปในรอบนี้นะครับ ก็คืออยู่ประมาณนี้นะครับ แถวแถว 2,070 นะครับ ซึ่งมีความเป็นไปได้เลยนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับในแท่ง week สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมานะครับ เป็น strong week มากๆนะครับ ปรับตัวขึ้นมา 123 ดอลลาร์นะครับ เป็นแท่งเต็มๆ ไม่มีไส้เทียนทางด้านบนเลยนะครับ อันนี้เป็นการบ่งบอกของโมเมนตัมมันได้อย่างดีนะครับ ว่าโมเมนตัมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันมาแรงมากนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยราคามันยังอยู่ใน weekly supply zone นะครับ ราคาอยู่ต่ำกว่า 2,000 นะครับ พอมันต่ำกว่า 2,000 ซึ่งเป็น rounding number ก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวย่อตัวลงได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูในกรอบเวลา 4 ชั่วโมงบ้างนะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ อย่างที่บอกไปว่ามันน่าเสียดายนะครับว่าการ break out นะครับทางด้านบนเนี่ย มันไม่ได้มีการย่อนะครับ มันมีแค่การชะลอตัวนะครับบริเวณกรอบสามเหลี่ยมนะครับแถวแถว1930 แล้วหลังจากนั้นนะครับ ราคาก็เคลื่อนที่ขึ้นต่อเลยนะครับ จากบริเวณกรอบของสามเหลี่ยมเนี่ยขึ้นไป 60 เหรียญเลยนะครับ จุดที่เราจะเฝ้ารอนะครับ ราคาไปชน 1940 แล้วย่อลงมาหา demand zone นะครับ 1930 แล้วจะ buy กลับไปนะครับ ไปออก 1960 เนี่ยก็ไม่ได้เทรดกันนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ แต่ว่ายังไงแล้วแต่เนี่ยมันก็ดีกับการที่เราไป short นะครับ short จาก 1940 ลงมานะครับ หรือว่า 1960 นะครับ ซึ่งถ้าเราเทรดแบบมี SL นะครับ ผมมั่นใจว่าท่าน SL แล้วแน่นอนนะครับ ยกเว้นว่าเราปล่อยลากนะครับ ถ้าปล่อยลากก็ค่อนข้างจะ1นะครับเสียสุขภาพจิตนะครับ2นะครับเสียอารมณ์นะครับ แล้วก็ดีไม่ดีนะครับพอร์ตของเราก็อาจจะแตกด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่ามันเป็น strong trend มากๆนะครับ ทีนี้เราไปดูในกรอบเวลา 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงนะครับ ตัว speed line ที่เราพูดถึงกันนะครับ เส้นสีแดงก็เป็นตัวรับราคาอยู่ หลังจากที่ราคามาไต่อยู่บริเวณกรอบของสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีการ break out ขึ้นไป โดยไม่มีการ retest อย่างที่บอกนะครับ กลยุทธ์ในการเทรดต่อจากนี้นะครับ เป็นยังไงนะครับ ก็ผมมองนะครับ แถวบริเวณราคา 2,000 นะครับ ราคาเนี่ยมีโอกาสย่อลงมานะครับ มีโอกาส ชะลอตัวได้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราต้องให้น้ำหนักในเรื่องของเทรนปัจจุบันก่อนนะครับ สมมุติว่ามีการย่อตัวลงมานะครับ ติดเส้นปะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวไหนก็แล้วแต่เนี่ย เราก็จะใช้ วิธีการ buy follow trend ตามต่อนะครับ อาจจะสอดคล้องกับ demand zone นะครับ เช่นแนว 1960 นะครับ ก็จะมีบริเวณแถวๆนี้นะครับ มี demand zone อยู่นะครับ ทีนี้ไปดูเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยราคาก็อยู่ห่างจากเส้นค่าเฉลี่ยมากๆนะครับ จุด pivot เองนะครับ pivot เองก็อยู่ต่ำไปเลยนะครับ pivot เนี่ยอยู่ 1922 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันค่อนข้างห่างจากแนวรับปัจจุบันมันมากนะครับ 1922 เนี่ยไม่รู้ว่าราคาจะลงมาเมื่อไหร่นะครับ ยกเว้นเสียแต่ว่ามันจะมีอะไรที่เกินคาดการณ์นะครับ ในวันพุธเนี่ยคืนวันพุธจะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะปรับจาก 4.75 ไปเป็น 5.0 นะครับ อัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกานะครับ ทีนี้เราต้องดูว่าหากเฟดนะครับมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยมากกว่านั้นนะครับ อันนี้แน่นอนว่าราคาทองคำของเรานะครับ จะเกิดการย่อตัวขนาดใหญ่ได้นะครับทำให้เราอาจจะได้โอกาสในการ buy follow trend จากแถว 1922 นะครับ แต่ถ้าไม่ถึงจุดนั้นนะครับ ก็เรายังคงเน้นนะครับ buy ที่บริเวณเส้นแนวรับของเส้นปะนะครับ ก็แถวแถว 1960 ก็เป็นโซนที่เรา สามารถใช้พิจารณาการ buy ขึ้นไปต่อได้นะครับ สำหรับคลิปวิเคราะห์ของเรานะครับ ในวันนี้ผมวิเคราะห์ในคืนวันอาทิตย์นะครับ ก็ช่วงเช้าวันจันทร์เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของราคานะครับ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงราคาที่มากเกินไปเนี่ยก็ ทิศทางหรือว่าแนวทางการวิเคราะห์แนวทางการเทรดก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนของเราโบรกเกอร์ที่เหมาะสมกับการเทรดทองมากๆนะครับ มี spread ต่ำสุดนะครับ แล้วก็กราฟเนี่ยเสถียรมากๆนะครับ การเทรดทองนะครับ เราต้องการกราฟที่เสถียรแล้วก็ spread ที่ต่ำนะครับ เพราะว่าราคาทองเนี่ยมันมีการสวิงนะครับ ถ้ากราฟไม่เสถียรนะครับ มีการห่าง spread การเทรดก็จะไม่เหมาะสมนะครับ ท่านที่สนใจเกี่ยวกับ Broker Eightcap นะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้ในแคปชั่นของโพสต์นี้นะครับ Broker Eightcap นะครับ ให้บริการในกว่า 150 ประเทศทั่วโลกนะครับเทรดได้ทั้ง MT4 MT5 แล้วก็ TradingView นะครับ แนะนำเลยนะครับ คลิกที่แคปชั่นของ คลิปนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดกัน แล้วกลับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ